สวัสดีค่ะ วันนี้อะตอมกับน้องอินเตอร์ จะมา review
นี่
โอ้ได้อะไรมาครับ
ได้นี้มา
โอ้ล้มล้มล้มของเล่น ของเล่น
อยู่อะไรอย่างนี้
ไหนดูชิอ๋อเขาต่ออย่างนี้นะ
อยู่อะไร
เดี๋ยวแม่จะต่อให้นะคะ
อะไรอยู่พวกนั้นในนี้
มีเศษกระดาษอ่ะ
อันนี้ อะไรอ่ะ
โอเค
บีบี
อ่ะดึงกล่องออกไป
เว้ ว้าว
ว้าวทางขึ้น
อะไรอ่ะ
นี่เป็นรถไฟ ชึกกระชักชึกกระชักปูนป
อันนี้ มา อะไรอ่ะ
ูน ชึกกระชักชึกกระชักปูนปูนเอามาคนละขบวน ว่างกันต่อรางกันมาต่อรางรถไฟกันเร็ว เดี๋ยวน้องอินเตอร์เดี๋ยว ต่อรางรถไฟกันเร็ว
รถไฟ เอาก็ไปอยู่
ไหนอ่ะ
พูด ไปเอาไปพูด
เอารางต่อรางก่อนต่อรางก่อน
ไป
มันไม่ใช่ pop it
ไปดิ
มาตีดิตีดิ อ่ะเร็วๆต่อรางรถไฟให้แม่ก่อนนี่
วิววิววิว
อ้าวต่อรางรถไฟเร็วลูกเร็ว
เย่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 有眼内有眼内有眼不是有眼。
ได้แล้ว มีวิวทิวทัศน์ด้วยเนี่ยมีไฟ แดงไฟแดงไฟ น้ำเงินทำไมไฟแดงไฟน้ำเงินนะ
有，
รถไฟเขาใช้ไฟแดงไฟน้ำเงินเหรอ
不在，
มีต้นไม้ด้วยนี่
นี่
ต่อรางรถไฟให้แม่หน่อยค่ะ ต่อรางรถไฟให้หน่อยเร็วเด็กๆเร็ว
เอา
ไหนใครจะช่วยแม่ต่อรางรถไฟได้บ้าง
อันเนี้ยไว้ทำอะไร
รางรถไฟ
อ่ะ
รางรถไฟเขาต่อยังไงอะตอนมากล่องมาดูสิ
กล่องมา
กล่องมาดูสิคะ
กล่อง เนี่ย มาม่าอันนี้
ไหนดู อ๋อต่อให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ พอมันโค้งมาแล้วเขาก็ทำให้มันเป็นตรงๆ
ไป
ใช่รถไฟรถไฟนะเด้อ
นี่
นะ
มานี่ไปกันนะบีบีเอาอะ เนี่ยเกาะกลางอะรถไฟอะ ไปไหม นี่แหละเกาะกลางอะ
เนี่ยใส่มันก็ใส่ลงไปสิ
ไม่ได้จะไม่ได้ จะไม่ได้ แต่เดี แต่ไม่ได้ตกกันอ่ะแต่ไม่ได้ บุญบุญ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บุญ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 
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยรถไฟตกรางทุกคน
เอาตั้งเอาวางขึ้นบนรางดีๆลูก
เอา
เฮ้ย
เอาป้าก็ช่วยหน่อยสิ
เอาทุกคนเราจะมาต่อรถไฟกันนะครับเอาต้องมา
มันหนักไปหรือเปล่ามันก็เลย
ท้ายมา
ตรงนี้ไปแกน
เอารถไฟกำลังเริ่มออกเดินทางแล้วนะครับสถานี
ตอมรถไฟมาเขาปิดรางแล้วเร็วๆออกมาสิต้อมรถไฟจะชน
ว้าว
มาแล้ว
เฮ้ยผ่านสถานีอินเตอร์ไปแล้ว
เย้
<laughs> ทุกคนดูนี่ต่อไปรถไฟ จะมีต้นไม้ขวางทางอยู่ เอาอินเตอร์ไปก่อน ไปรถไฟไม่วิ่งอ่ะ อินเตอร์ไปก่อน ว้ายโอ้โหรถไฟโอ้ย โอ้รถไฟชนกันนะทุกคน
พังครับ
อ่ะของเตอร์ไม่วิ่งเครื่องเหรอของเตอร์อ่ะ ของเตอร์เล่นธรรมดาก็ได้
ฟังอ่ะ
เอา
นี่
มันสามารถวิ่งบนรางไม่มีรางได้ไหมแล้วมันวิ่งได้ไหม ว้าววิ่งได้ครับทุกคน
ไม่เอาไม่เอา
วาย <laughs> โอ้โน โอ้โน โอ้โนโอ้โนโอ้โนเป็นมุกครับตอมไม่ได้ตั้งใจเออตอมตั้งใจ เอา ตอมนี่เดี๋ยวป้าจะทำให้ไปดูมันจะวิ่งไปชนตรงนี้
เอ้ย
เอา1 2 3เย
ไม่เอา
้ บาย
เกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นเราจะจบรีวิวของเล่นกันแค่นี้ ไออินเตอร์ bye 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 รางรถไฟพังโอ้